เราจะมา grooming น้องปอมนะครับ น้องปอมน้อยตัวนี้ทำอะไรบ้าง เราก็จะตัดเล็บเช็ดหูสางขนนะครับ แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ รวมทั้งแต่งขนหูด้วย ขนหูทำไมต้องแต่ง อันนี้เราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูปก่อนแต่งนะ ก็คือเนี่ยนะฮะ ภายในหูของน้องเนี่ยใบหูมันก็จะมีขนอยู่ แล้วก็ช่องหูมันก็จะมีขนปิดอยู่นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย มันก็จะมีการสะสมของขี้หูนะครับทำให้เกิดการหมักหมมได้ เราก็จะเนี่ยนะฮะตัดขนบริเวณใบหูด้านในนะครับ ออกให้หมดเลยเพื่อที่จะดูแลรักษาได้ง่าย มันจะเหวอไหม ไม่เหวอนะ ดูสิ เห็นไหม มันก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นหูเมาส์นะครับ หูเมาส์ แล้วก็ตรงก้นพี่ช่างก็แต่งขนให้นะครับ เวลาที่น้องอึมันจะได้ไม่มีขนมาติดนะครับ อึจะได้ไม่ติดตรงก้น รวมทั้งตรงจิมิของน้องด้วยนะครับ พี่ช่างก็จะตัดขนออกให้เพื่อเวลาที่น้องฉี่อ่ะมันจะได้ไม่ติดขนนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนนะ นี้ยังไม่ได้สาง รวมทั้งขนตรงอุ้งเท้าน้องแบบนี้นะครับ ถ้าน้องเดินเหยียบฉี่เหยียบน้ำมันก็จะเก็บความอับชื้นไว้นานๆนะครับทำให้เกิดกลิ่นอับทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน พี่ช่างก็จะตัดขนสั้นให้นะครับ ขนพื้นเท้านะครับ อันนี้ตัดแล้วนะ เห็นไหม นี่เอาขนพื้นเท้าออกให้แล้ว จะได้ไม่เก็บความอับชื้นไว้ ไม่เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ไม่เกิดกลิ่นอับด้วยนะครับ อันนี้คือการ grooming น้องปอม เดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนเสร็จแล้วถึงจะพาน้องไปอาบน้ำครับ ตัดเล็บแล้วก็เช็ดหูให้น้องด้วย ถ้าสนใจใช้บริการอาบน้ำสางขนอาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมวนะครับ ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมด ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ก็คือ 086 640 4443 เรามีบริการรับส่งด้วยอย่างน้องชุดนี้นะ มีบ้านนี้มี 4 ตัวเราไปรับให้อยู่ที่บึงหนองโคตรนะครับ และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำเลยสางขนก่อน พี่ช่างกำลังแต่งขนพื้นเท้าให้น้องนะครับ ขนท้องด้วย ทีนี้น้องเป็นตัวผู้นะครับ เวลาที่ฉี่แล้วก็มันจะชอบเปียกบริเวณที่ท้องของน้องนะครับ พี่ช่างก็จะแต่งขนให้ รอบๆจุจูน้องนะครับ เพื่อไม่ให้เปียกฉี่น้องเองนะครับเราก็จะตัดขนบริเวณจุจูน้องออกให้เลย รวมทั้งขนบริเวณก้นด้วยนะครับ เวลาที่น้องอึมันจะได้ไม่ติดตรงก้นด้วยครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะแต่งตรงขนตรงหูด้วยนะครับ จะได้ไม่สะสมขี้หูให้น้อง แล้วก็แปรงขนครับ ก่อนที่จะอาบน้ำจะได้ดึงเอาขนที่ตายแล้วออกนะ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนสังกะตัง เก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับอาบน้ำไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ความชื้นสะสมเยอะๆมันก็จะเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคัน เกิดเป็นพวกสังกะตังเป็นชั้นก้อนหนาๆได้นะครับดังนั้นเราจะต้องโกนขนออกแล้วก็เลี้ยงขนใหม่นะ แต่ว่านี้ถ้าเกิดเราสางบ่อยๆมันก็จะไม่เป็นก้อนสังกะตังครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 640 4443 ครับ มีบริการรับส่งด้วยนะครับ มาดูตอนน้องอาบน้ำทีนะ หลังจากที่เราแปรงขนน้องให้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพาน้องมาอาบน้ำกัน ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วย เวลาที่เราจะใช้เราก็จะผสมน้ำนะครับ ใช้แชมพู1ส่วนผสมกับน้ำ10ส่วนนะครับ แล้วก็หมักไว้บนตัวสุนัขประมาณ 5-10 นาที ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ เราก็จะหมักให้ทั่วตัวน้องเลยนะครับ เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรล้วนๆนะ ไม่ต้องกลัวสารเคมีนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0866404443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขน อาบน้ำสางขน ทั้งสุนัขและแมวนะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะหมักนะครับ ระหว่างที่หมักเราก็จะ นวดน้องไปด้วยนะครับ ให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีขึ้นครับ จากนั้นเราก็ล้างออกแล้วก็ค่อยหมักอีกรอบหนึ่งนะทำ 2-3 รอบนะครับ หมักแชมพู เพื่อให้ขนน้องปรับสภาพทำให้ลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเป่าขนเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมานะครับ เราก็จะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วย ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงที่ก้นของน้องนะครับ อยู่รูระหว่างซ้ายขวา ระหว่างรูก้นนะครับ รูก้นอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะมีต่อมเหม็นอยู่ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เราบีบเราก็จะยกโคนหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็บีบไล่จาก โคนก้นนะครับ ตรงรูก้นนะฮะออกมาเพื่อที่จะเอาต่อมเหม็นหรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ของน้องหมาน้องแมวนะครับ ออกจากตัวน้องเวลาที่อาบน้ำเสร็จแล้วมันจะได้มีกลิ่นที่สะอาดครับ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับ เพราะว่า กลิ่นเหม็นที่เป็นกลิ่นคาวพวกนี้มันจะสร้างเพื่อให้น้องเอาไว้ใช้ที่บ่งบอก เอกลักษณ์กลิ่นของตัวเองน้องก็จะไปถูจุดนั้นจุดนี้ทำให้มีกลิ่นติดนะครับเป็นกลิ่นของเขาเองซึ่งมันจะมีกลิ่นคาวเราก็ควรจะบีบออกให้เพื่อไม่ให้มันสะสมเยอะเกินไปนะครับวิธีการบีบเราก็จะ ยกหางขึ้นนะครับแล้วก็บีบไล่ตรง โคนหางของน้องนะครับ นะครับค่อยๆบีบไล่นะ น้ำที่พุ่งออกมาไหม ผมทำภาพช้าให้เป็นน้ำที่พุ่งออกมานะครับจาก ต่อมเหม็นนะครับอันนี้ แล้วเราก็ล้างออกให้หมดนะครับ ก็จะบีบทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้น้องนะครับแล้วก็ล้างก้นโดยปกติเลย เพื่อให้ลดกลิ่นคาวนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดตัวน้องทำได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ โอเคครับ